ปัญหาผิวนะคะโรคผื่นภูมิแพ้ผิวหนังนะคะของลูกๆส่วนใหญ่ค่ะก็คือมักจะแบบลุกลามนะคะแล้วก็แบบเป็นหนักมากนะคะโดยเฉพาะในช่วงอากาศที่แบบร้อนอบอ้าวนะคะเนาะซึ่งจริงๆค่ะโรคผื่นนะคะเนาะภูมิแพ้ผิวหนังเองนี้นะคะส่วนใหญ่ค่ะคือเกิดจากในส่วนของพันธุกรรม ถ้าสมมติว่าคุณพ่อคุณแม่เองนะคะเนาะเป็นโรคนี้เป็นโรคผื่นภูมิแพ้ผิวหนังเนี่ยค่ะก็อาจจะมีการส่งผ่านพันธุกรรมนี้ไปให้กับลูกเรานะคะแล้วก็ด้วยสภาพผิวเด็กเองนะคะที่อาจจะแบบว่าภูมิคุ้มกันก็ยังไม่ดีเนาะแล้วก็เกราะนะคะป้องกันผิวนะคะก็ยังทำงานได้ไม่ดีนะคะส่วนที่คงความชุ่มชื่นให้กับผิวหนังหรือว่าเซรามายนะคะเนาะสูญเสียได้ค่อนข้างง่าย ทีเนี้ยเวลาที่ผิวเด็กเองค่ะไปโดนปัจจัยกระตุ้นต่างๆนะคุณแม่ขาไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอาหารที่ลูกกินแล้วกระตุ้นให้ลูกแพ้เออลูกๆบ้านไหนนะคะที่แบบว่าแพ้นมวัวนะคะเนาะแพ้ถั่วแพ้ไข่ เวลาที่แบบไปเจอนะคะหรือว่าไปกินอาหารเหล่านี้ค่ะจะสังเกตเห็นว่าปัญหาผื่นน้องค่ะก็จะยิ่งแบบเป็นหนักและเป็นเห่อเพิ่มมากขึ้น หรือแม้กระทั่งนะคะเนาะไปโดนนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแบบไรฝุ่นเอ้ยนะคะอากาศที่ร้อนมากหรือว่าอากาศที่แบบหนาวมากหรือว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะเหล่านี้นะคะก็จะทำให้แบบปัญหาผื่นของน้องค่ะก็จะยิ่งเป็นเยอะมากๆจุดเด่นนะคะของโรคผื่นภูมิแพ้ผิวหนังนะคะคือจะมีความที่แบบแดงแห้งคันผิวหนังอักเสบบางคนนะคะถ้าเป็นทารกจนถึงหนึ่งปีอาจจะทำให้มีน้ำเหลืองนะคะไหลอาบออกมาจากตรงบริเวณผื่นได้อ่าหรือว่าถ้าสมมติว่าลูกของเราอ่ะโตขึ้นมาหนึ่งปีสองปีขึ้นไปอาจจะเจอว่าตรงผื่นนั้นนะคะเป็นนะคะอยู่ตรงบริเวณซอกพับนะคะต่างๆข้อมือนะทีนี้เราก็จะต้องมาดูแลนะคะรับมือปัญหาผื่นลูกนี้อย่างไรก็แน่นอนเลยนะคะถ้าสมมติว่าน้องๆนะคะได้รับการวินิจฉัยนะคะว่าแบบอ้าแพ้สิ่งนั้นนู่นนี่ก็จะต้องดูแลลูกนะคะตามดุลพินิจของหมอก็คือหมอจะมีการที่จ่ายยานะคะเพื่อทารักษาควบคุมนะคะไม่ให้ผื่นอักเสบเพิ่มมากขึ้นเนาะแล้วก็มีการใช้โลชั่นนะคะทาผิวเด็กเพื่อเติมความชุ่มชื่นให้กับผิวลูกยาก็จะทำหน้าที่ก็คือว่าซ่อมนะคะเนาะแล้วก็ในส่วนของโลชั่นทาผิวน้องเองนะคะเลือกที่มันมีความชุ่มชื้นนะคะคืนสมดุลให้กับผิวลูกนะคะทำให้ฟื้นฟูผิวลูกให้กลับมาสุขภาพดีอ่าเวลาที่เรานะคะเนาะอาบน้ำให้น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ควรเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีความอ่อนโยนนะคะเนาะแล้วก็หลังจากที่อาบน้ำเสร็จนะคะก็มีการทาครีมโลชั่นนะคะบำรุงผิวลูกแล้วก็ตามต่อควบคู่กับการใช้ยานะคะก็จะทำให้อาการผิวลูกค่ะค่อยๆดีขึ้นที่สำคัญคือหลีกเลี่ยงปัจจัยกระตุ้นต่างๆนะคะที่อาจจะทำให้ลูกของเรานะคะเกิดการ ผิวอักเสบได้